นี่อันนี้เป็นสวนเผือกเนาะ สวนเผือก นี่ ได้ยินมี เอฟ ซี บอกว่า อ่ากินได้เนาะใบมันเนาะกินได้เฮามานึ่งตำแจ่วเฮ็ดออมบอนอีหยังก็ได้หั่นน่ะ เอ้ยห่วงนี้นะพี่น้องเห็นไหม งามบ่แท้เอาว่าพี่น้อง อ่าอาชีพเศรษฐกิจพอเพียงแท้ๆแล้วเนาะนี่นะ อืมใหญ่พี่น้อง อือ อู้เนาะ อ้าโธ่อันนี้สองหน่วยเลย อุ้ย อู้ พูน พี่น้อง สมบูรณ์แบบเลย อู้ เห็นบ่ เราเราจะถ่ายรูปเอากันเด้อ นี่เห็นบ่ อันนี้ก็แม่นหมดเลย อ๋อสุดยอดเลยของสาวลีเนาะ สบายดีท่านผู้ชมคลิปนี้ก็เป็นคลิปรีวิวเครื่องปลูกอีกแล้วพี่น้องเนาะก็คือ อ่าดังที่คลิปที่แล้วก็คือรีวิว สวนของเบานูนเนาะตอนนี้ก็จะมารีวิวสวนของสาวลีพี่น้องเอ้ยเนาะ ถือว่าผลปลูกนี่โอ้งามเกี่ยมจะเป็นตาค่ายออกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ดังที่บ่าวบุญนำได้แนะนำหั่นแหละ อ่าถ้าจะเป็นบ่าวบุญนำต้องได้เอารถเนาะไป อ่าเพื่อส่งออกสินค้าของเจ้าเนาะ อ่าเดี๋ยวนี้บ่าวบุญนำก็ ผ่อนพี่น้องเอ้ยเดือนละสี่ร้อยไปก็เรียนพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าแต่ก็ ทุกคนให้กำลังใจบ่าวบุญนำโดยการเบิ่งโฆษณาให้ได้เด้อเพื่อจะให้มีเงินไปผ่อนรถพี่น้องเอ้ย อ่าซั่นนี่บ่ไหวเด้พี่น้องตายแท้ๆแหละ อ่าเพื่อความอยู่รอดของพี่น้องเผ่าตองเหลืองเนาะ อ่า ถือว่าการหรือว่าทุกท่านที่ว่าเห็นแล้วอยากช่วยเหลือบ่าวบุญนำเนาะเดี๋ยวบ่าวบุญนำจะขอแนะนำอ่าช่องทางติดต่อแต่กี้บ่าวบุญนำเฮ็ดบ่เป็นเนาะขอย้ำทุกคลิปเนาะ อ่าบ่าวบุญนำได้อ่าเอาการติดต่อไว้อยู่ที่กล้องวิดีโอเนาะพี่น้องบอนที่คำอธิบายเด้อ บอนที่คำอธิบายหั่นบ่แม่นบอนอ่าชื่อแล้วก็บ่แม่นบอนอ่าคอมเมนต์เนาะเป็นบอนอธิบายบ่าวบุญนำได้แปะลิงก์ YouTube อ่าขออภัยเนาะแปะลิงก์ของ Facebook เนาะ แล้วก็ลิงก์ของ ไลน์ เนาะ บ่าวบุญนำได้แปะอ่าไว้ข้างล่างหั่นแหละแล้วก็ฝากเข้าไปอ่าติดตามเนาะแล้วก็เป็นกำลังใจให้บ่าวบุญนำติดต่อหาบ่าวบุญนำแล้วก็ช่วยเหลือบ่าวบุญนำได้เนาะ บางคนบางท่านก็ ซอกหาได้ก็บ่เห็นช่องทางติดต่อของบ่าวบุญนำเนาะอ่าแนะนำก็ต้องอ่าดีที่บ่าวบุญนำได้แปะลิงก์ลงไปแล้วเนาะคำอธิบายอ่าบ่าวบุญนำผู้เป็นเพียงผู้เดียวที่ว่าได้วางลิงก์เข้าไปเนาะเป็นช่องทางติดต่อของบ่าวบุญนำแน่นอนเนาะ อ่าท่านผู้ชมถือว่าคลิปนี้ก็จะรีวิวให้กันเบิ่งเนาะแล้วก็ พุ่นละจะได้ข้ามไปเบื้องนั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าบ่าวบุญนำจะได้ตั้งเวลาไว้เด้อวิดีโอเด้อ คันว่าบ่าวบ่าวบุญนำคอมเมนต์อันใดบ่ทันก็ บ่าวบุญนำจะกลับคืนมาตอบ อ่านำหลังเนาะโดยที่การอ่ากดหัวใจแสดงว่าส่งใจไปห้อยก็แสดงว่าทุกทุกคลิปที่เอ่อทุกคอมเมนต์ที่บ่าวบุญนำได้อ่ กดหัวใจก็แสดงว่าบ่าวบุญนำได้อ่านผ่านเนาะอ่าคันสิพิมพ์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 อ่าตอบคอมเมนต์หมดทุกอันมันจะบ่รอดนะพี่น้องเนาะเพราะว่าเฮาไปเป็น สองสาม วันเนาะคอมเมนต์ของ เอฟ ซี หลายคนก็อยากทักทายสบายดีมีหยังต่างๆบ่าวบุญนำขอส่งอ่ากดหัวใจไปให้เด้อท่านผู้ชมเด้อแสดงว่าบ่าวบุญนำได้ตอบแล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะแน่นท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นสวนสาลีของบ่าวนูนต่อเนาะหลังจากให้เบิ่งของสาวลีอันนี้ก็เป็นของบ่าวนูนต่อจากของบ่าวนูนไปก็จะเป็นของสาวสาวลีเนาะพี่น้องเนาะนี่ตอนนี้ก็ม้อยก็กำลังยุบแล้วพี่น้องเนาะนี่เห็นบ่นี่อันนี้ก็จะเป็นการยังเป็นส่วนของบ่าวนูนเนาะแต่ก็โอ้คือสิเป็นตะกินแล้วพี่น้องเอ้ยมามาบ่าวบุญนำไปบิเบิ่งหน่อยนึงก็ได้นี่เนาะโอ้ย่างเทื่อพี่น้องเอ้ยเนาะย่างเทื่อเนาะโอเคพอดีเนาะเต็มสองสามวันบ่าวบุญนำได้ไปฝั่งนั้นมาก็อาจจะพอดีแล้วแหละเนาะนี่ห้องได้บักใหญ่พี่น้องเอ้ยขายเป็นน่าจะขายสามห้องต่อ สิบพันเนาะตามที่ท้องตลาดเขาเจ้าขายโอ้เขาเจ้าสิได้เงินจากสลีแล้วนี่เนาะเขาเจ้าจะมีเงินซื้อข้าวซื้อน้ำซื้อทุกอย่างอะไรเนาะท่านผู้ชมเนาะไปคนทางนั้นก็ที่นี่ห้างแต่ห่วงใหญ่เนาะมันบ่มีอันญาตสารอาหารกันได้เนาะนี่โอ้ยซ้ำกับอันนี้ยังเลยพี่น้องเอ้ยแม่ซ้ำกับหน่อไม้แถวเนาะแค่นี้มันของซาลีเลยนี่เนาะซาลีลงแล้วเอาบนในใจยังเป็นของบ่าวนูนเนาะแม่นโอ้เป็นแถวเลยพี่น้องเอ้ยโอ้ตัวนั้นยังหักสนะแม่นหมูกินวะหรือว่าจังไดเอ้นี่ออกลายเลยพี่น้องเอ้ยพอบุญนำได้ยินอ่า เอฟ ซี บอกว่าถ้าลายเราหักออกได้ว่าซั่นเบิ่งสิหักออกบ่ว่าบ่หักได้เนาะท่านผู้ชมเนาะมันใกล้ยามแล้วบ่มันจะมันผสมเกสรแล้วเนาะยามมันเนาะตัวใดบางเทื่อก็เป็นตากินได้ไหมเริ่มเรื่องแล้วเด้เนาะท่านผู้ชมเนาะนี่สดๆจากต้นจากให้เลยนี่โอ้งามเนาะอืมลูกสาวเต่าลูกชายยงถือว่าไปบ้านห้วยเมียงละบ่าวบุญนำจะนำลูกสาวลูกชายไปแล้วจะจะบอกอันบ่าวบุญรอดเข้ามาได้เนาะทุกครั้งที่กันไปเนี่ยคันบ่าวบุญนำบ่บอกให้มาแล้วบ่มานะสาวติ๊กนี่เดี๋ยวบ่าวบุญนำจะไปนำเอาน้องติ๊กมาเนาะโอ้น้องห้องเสียงดีค่อยได้หั่นจะปั้นให้เป็นนักห้องให้ได้ป่ะอันนี้ขุดยังวะเล่เล่อันนี้ขุดยังวะอีวัดขุดยัง โอ้ บ่ว่าเพิ่นขุดมันว่าซั่น ท่านผู้ชม โอ้บ่ว่านี่ขุดคือคนลาวขุดพี่น้องเห็นไหม คนลาวนี่ขุดแนวนี้เนาะคนลาวเฮานี่ อ่าต้องเรื่องว่าคนป่าเขาเจ้าขุดนี่เขาจะจ้งเด้ กินจิบให้คือ แถวขุดเลย เนาะ ตะกี้บ่าวบุญนำก็ได้ก้นเพือกก้นมันกินจังซี่แหละตอนอยู่นำ อ่าชีวิตเด็กน้อยตะกี้เนาะ อยู่นำพ่อแม่แต่เก่าหั่นน่ะ อึดข้าวอึดน้ำพี่น้องเอ้ย ทุกข์แท้ๆก็บ่าวบุญนำนี่น่ะเนาะ โอ้อันนี้เป็นเครือมัน อ้าว อันนี้นี่บ้านนั้นมาก้นได้เนาะลีเนาะ เครือมันบักเหงาเนี่ยเนาะ น้องเห็นบ่ เออน้องซักไว้เนอะ มันเอามากุดกินเนาะ อาจจะเอาน้ำตาลเอามะพร้าวมาเฮ็ดน้ำหวานกินเนาะน้องเนาะ โอ้อันนี้เป็น โอ้สลี ของคนปลูกเนาะ โอ้มีมักแตงออมเหือนอีกหัวหน้ามักทั่วอีก โอ้น้องคว้าปลาดุกเนอะ นี่คว้าไว้ยันมันเน่า แบ่งให้พุ่นละโลเนาะ โอ้ท่านผู้ชม โอ้งามอะไรอาวามแม่ เบิ่ง ฮะ ไปไปรีวิว สวนก่อนเด้อ โอ้น้ำมะกล้วยบ่งามเนาะ งามแล้วงามแล้วนี่ โอ้อันนี้เป็นสลีน้อยเนาะ สลีน้อยปลูก หุ่น โอ้อันนี้เป็นอ้อยข้าวฟางเนาะ อ้อยข้าวฟาง สลี ฮะตามเดิมเนาะตามเก่าที่บ่าวบุญนำจะรีวิวแหละบ่าวบุญนำจะไปโพ้นโค้งมาเนาะ โอ้อ้อยข้าวฟางงามคักเป็นต้นบักใหญ่พี่น้องเอ้ยนี่ เจ้าลูกสาวเต้าปลูกก่อนนี่นะแน่เห็นบ่ แน่ ต้นน้อยพี่น้องเอ้ยมักมักมาจิซะนี่แหละ เพราะเป็นเมือกเลยนี่ มักเอามือมาจิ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 จังซี่แหละมันมึนนะเห็นบ่ อืมบ่น่าเชื่อจะมากับ ย้อนเป็นสิบสี่อีกครั้งนะพี่น้องเนาะ อืม โอเคเนาะบัดนั้นบ่าวบุญนำจะมารีวิวทางนี้ขึ้นเนาะ ไป ขึ้นมาทางนี้ก่อน บ่ได้ขึ้นมาทางนี้จะเทื่ออันนี้เป็นมันเทศเนาะมันด่างเนาะ อืม หุ่น อันนี้ก็แมน กินทุกอย่างที่ปลูกปลูกทุกอย่างที่กินได้เนาะ นี่ มักแตงเขาอยู่เทิงพี่ก็โอ้ เริ่มแล้วเด้เนี่ย โอ้เริ่มใหญ่แล้วเนาะวันนั้นฮะ สาวลีนี่มันได้พี่น้องเอ้ย มาเสียหญ้าคาหุ่นบักอีดีบ่าวนำได้ซื้อแวกมาให้เด้เนาะ ตะกี้เพิ่นว่าอยากได้แวก เราเสียมขุดๆๆว่าซั่น เดี๋ยวนี้แท้สบายแล้ววะนะ โอ้สลีเขาปลูกไร่พุ่นนะพี่น้องเอ้ย สิแหละบ่ได้แนะนำมือที่เขาเจ้าปลูกเองนะนี่ เนาะ อืม อันนี้เป็นสลีบานสลีนึงเฮาเนาะ จะได้เอาเสือเอาแนวมันได้ก่อน นี่ท่านผู้ชมปีหน้านี่ เอาหลายๆพันมาปลูกเนาะ อืมแค่นี้มันมักแตงมันปลูกยาวโพดอันนี้ อันนี้เป็นส่วนเผือกเนาะโอ้ทองงามแล้ว นี่ โอ้เสียหญ้าบอกให้ ทาแด่ทาแด่อาจสิมาเสียช่วยเพิ่นบ่สนใจ เพิ่นเสียก่อนเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ โอ้ ต้นบักใหญ่ ปีหน้านี่มีเสื้อมีแนวแล้วบ่ยากบ่ได้ไปมาแต่ไกลแล้ว บ่บ่นำขี่รถจักรไปเอาบักไกลๆพี่น้องเอ้ย เป็นมือเนาะไปนะ ช่วงนั้นเนาะ อ๋ออันนั้นใกล้เขาจะมาวะ นี่อันนี้เป็นสวนเผือกเนาะ สวนเผือก นี่ ได้ยินมี เอฟ ซี บอกว่า อ่ากินได้เนาะใบมันเนาะกินได้เฮามานึ่งตำแจ่วเฮ็ดออมบอนอิหยังก็ได้หั่นนะ บ่บ่นำก็บ่ได้ลองจักเทื่อเนาะ เขาจะว่ามีมีรุ่นคันรุ่นบ่คันเนาะ เราเบิ่งถ้าถึกรุ่นบ่คันเฮาก็จะ หากินได้เนาะแนะนำเขาเบิ่งก่อนนี่ นี่เป็นสวนเลยพี่น้องเอ้ยเนาะนี่อู้ยงามงาม งามเด้ กว่าจะมาฮอดจุดนี้พี่น้องเอ้ยแสน ยุ่งยากลำบากเนาะ ปีหน้าเฮาก็น่าจะ โอเคแล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะ นี่ เห็นบ่ สวนเผือกเฮาอันนี้นะเนาะ โอเคเริ่มเข้าหาสวนสาลีบัดนี้ นี่ นี่เริ่มแล้วเด้นี่นะเนาะ เริ่มเข้ามาแล้วบัดนี้ นี่เห็นบ่ ดีแต่สาลีเฮา ออกอัดก่อนสันในทึกผสมพันธุ์ บ่รู้ยุ่งยากแน่นอน พอฝั่งนั้นเป็นสาลี อ่าธรรมศาสตร์เฮาเนาะแต่ทางนี้มันสาลีว่านเนาะสาลีพันธุ์ พันธุ์ว่าน บ่โอ้ งามแล้วเด้พี่น้องเอ้ย อืม มอยก็เริ่มยุบเริ่มดำแล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะนี่ อืม ไปปะนี่ บุเขาเลยเด้พี่น้องโอ้ห่วงได้บักงาม เนาะ บ่าวบุญนำจะอาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าจะได้นอนเฝ้าเด้พี่น้องเอ้ย พอบ่ได้คันบ่นอนเฝ้านี่ เขาเจ้าสิมาลักของเขาเจ้าเนาะโอ้ยบ่าวบุญนำก็เป็นห่วงจังซี่แหละ อ่าบ่แน่เด้อท่านผู้ชม อ่าบ่าวบุญนำอาจจะพาเขาเจ้าย้ายไปอยู่บนไม้ตึมเพราะว่า เขตนี้มันอันตรายเสี่ยงอันตรายพี่น้องไกลหลายเนาะ บ่าวบุญนำจะพยายามดึงเขาเจ้าไปอยู่ทางละน้อยทางละน้อย อ่าแปะแปะบ้านของบ่าวบุญนำเนาะเส้นทางรถสะดวกฮอดม ย่างกะมาหากันก็บ่เกินฮอดสิบสามนาทีนี่ก็ฮอดนะพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็เป็น สองสาม ชั่วโมงจึงฮอดได้นี่นะ แล้วก็การพัฒนาก็อาจจะสะดวกว่องไวกว่านะ โอ้ยงามเนาะ ไม่ห่วงดอกอ่องปองแองแป้งพี่น้องเอ้ย เฮ้ยหุ่นน่ะ เอ้ยห่วงนี่นะพี่น้องเอ้ยแม่ งามบ่แท้เอาว่าพี่น้อง หุ่นตัวนี้ก็คู่กันเลย หุ่น อันนี้ก็บักงาม อันนี้ก็หุ่นซ้อนกันเลย หุ่น สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ความงามอยากให้มาสัมผัสโดยตัวท่านเองเนาะว่า มีความสุขพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านไร่บ้าน ป่าแท้ๆแหละบ่สนกับโลกภายนอกเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าอาชีพเศรษฐกิจพอเพียงแท้ๆแล้วนะนี่นะ อืม โอ้ยเปลี่ยนแปลนแปลนเฮานะสาวลีเฮ็ดเวียกเห็นบ่ แม่นแปลนหมด ฮะต่อไปก็จะแม่นบุกว่าเรื่อง มักแตงนี่ฮอดคันได้แล้ว เขาเจ้ามีคนลักมาปิดตลอดนะพี่น้องเอ้ย เนาะ โอ้เห็นบ่ ใหญ่แล้วนี่ ตู้จะเอนี่ อู้ ท่านผู้ชมเนาะ โอ้ ผสมผสานกันเลย อ้าว นี่คือมีมาปืดนะเนี่ย โอ้โห โอ้นี่นี่ใหญ่ใหญ่ใหญ่พี่น้อง อือ โอ้โหเนาะ อ้าโธ่ ใหญ่ขนาดเลย นี่ก็แมน อืม อ๋อโถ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  นับมือนับเบาบุญนำจะมาใกล้ชิดที่สุดแล้วบัดนี้มานอนเฝ้าพี่เลยแหละพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ หุ่นอันนี้สองหน่วยเลย อุ้ย โอ้ ปาดโถ เนาะ แม่นหมดอันนั้นน่ะ อืม ไม่หน่วยนี้นะ ปาดโถโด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 หุ่น เป็นพ้นเป็นมากแล้วท่านผู้ชม เนาะ โอ้ย พาดโถโด หน่วยนี้นะท่านผู้ชม ขึ้นเดือนหน้านี่สุกแล้วนี่เนาะ พูน อ้าโถ ใหญ่ขนาดพี่น้องเลย แม่มาเหี่ยงนี่อีก อืม จงโปมเจมเปมพี่น้อง หน่วยน้อยก็กำลังแมน หน่วยใหญ่ก็กำลังจะสุก อืม หน่วยนั้นเนาะ หน่วยข้าว อันนี้ก็หน่วยข้าว นี่ คุณ พอเราจะพยายามบ่หาจิให้ได้เนาะ นี่ คุณ อืม อ้าโถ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  เป็นมากหมด ป้าโถอันนี้ มันบักงามพี่น้อง สมบูรณ์แบบเลย ฮู้ เห็นบ่ เราเราจะถ่ายรูปออกกันเด้อ นี่เห็นบ่ สมบูรณ์แบบหลายเนาะ เอาไว้เฮ็ดแนวตัวใดที่ว่าสมบูรณ์ โทษโทษโทษพี่น้องสะออน สะออนหลายสะออนหลายนี่ โหนี่พุ่นน่ะ เลียนกันเลยพุ่นน่ะเลียนเลียนเลียนไปพุ่นเลย พุ่นที่ลุ่มพุ่น ไป คัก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  เป็นมากเป็นคนแล้วเนาะ อืม อืม อันนี้ก็แม่นหมดเลย อืม อ๋อสุดยอดเลยของสาวลีเนาะ สุดยอดเลย คนนั้นกำลังออก ตามบุหานว่าบ่ให้จี้เนาะจี้แล้วมันสิบ่ออกว่าซั่น โอ้แค่นั้นน่ะ เห็นบ่ท่านผู้ชม หนึ่งหน่วย สองหน่วยสามหน่วย สี่หน่วยพุ่น โอ้โถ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  ไป สมให้มันชื่นใจก่อนพี่น้องเอ้ย ขึ้นอาทิตย์หน้าที่หน้านี่ได้ปิดแล้วบ่นี่เนาะ นี่ อืม เจ็ดลุ่มเนาะ จงปงเจงเป้งเลยพี่น้องเอ้ย กล้าเข้าไปเนาะให้มันสุกก่อนหาจึงจะเข้าไป ปิดเอามัน โอ้คักคักคักพี่น้องเอ้ยนี่มักแตงปลูกแบบธรรมชาติแท้ๆพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ได้ใส่เคมีอีหยังแหละเป็นมักแตงปลอดสารพิษของพี่น้องเผ่าตองเหลืองพี่น้องเนาะโอ้นมักอึหรือฟักทองเบื้องนั้นหุ่นเนาะเขตลมแม่นหมดเลยหุ่นเขตลมตึบหมดเลยอ่าโถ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 สวดยวดสวดยวดโอ้ยนี่แคมนี่บ่งามปานใดพี่น้องอ่าแค่นี้มันออกลายหมดบ่แค่นี้นะมันจะบ่งามนี่ครับเป็นมากอยู่ก่อนนี่เนาะเป็นมากอยู่เนาะโอ้ยเเป็นหมดแล้วพี่น้องแค่นี้นะพิลึกเลยคันน้องมุกบ่มาเก็บสุนันให้คักว่านี่หนึ่งหน่วยสองหน่วยนี่เนาะดกเป็นมากดกอีหลีพี่น้องเอ้ยอายุนี่สามหน่วยคำมันยามานี่เต็มกันอาญะเลยนี่นี่นี่เนาะนี่หน่วยนี้หน่วยใหญ่นี่อยู่ในพี่น้องเอ้ยอู้หลายๆเนาะทั่วเลาะบ่ทั่วแล้วนี่นี่หน่วยได้พี่น้องโอ้คัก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 มาเลยเลาะให้เศร้าลีนี่เนาะน้องความงามแข็งเนาะโอ้นี่มะเขียวมะขาวสองหน่วยโอ้เป็นมะขาวกำลังเป็นเนาะนี่ก็มะขาวอันนี้มะเขียวสุดยอดเลยพี่น้องโอ้พุ่นเนาะพื้นที่ที่จะเฮ็ดนาเนาะมีจากมือที่บ่าวบุญนำจะพาไปเบิ่งเด้อท่านผู้ชมเนาะเอาถือว่าท่านผู้ชมเนาะอันนี้ก็เป็นการรีวิวสวนของสาวลีน้องเสียเมื่อใดงานนะเสียเสีย
เจอแล้วแล้ววันนี้แล้ว
หักแล้วมื้อนี้กินหอมพี่น้องเอ้ยหอมเราใส่น้ำยาปลาพนมใส่น้ำหอมนั่นนี่แหละรักษาเนื้อรักษาตัวนี่เด้อเป็นผู้สาวเด้อหอมผู้ชายมาเห็นนี่โอ้เขามักโอ้เนาะ <laughs> ท่านผู้ชมเนาะนี่เห็นบ่เอาก็ว่าคลิปนี้บ่าวบุญนำก็จะจบเพียงเท่านี้ได้พี่น้องเอ้ย สุนะสิข้ามไปบุญนันพุ่นเนาะโอ้นี่อกดีใจ ไปหาลูกเต้าบัดนี้อาจจะไปนำเอาลูกเต้ามาเด้อ
เต่าไปนอนอยู่หุ้น
มีลูกเต้า มีบ่าวยง ลูกชายยง ข้ามไปมื้อนั้นพี่น้องจะไประดมเอาอันลูกบุญรอดมาอยู่ฝั่งนี้นำเนาะเพราะว่าเขาไปอยู่ดนแล้วเขาแตกตื่นพี่น้องแตกตื่นย้อนว่ามีคนไล่หั่นแหละเนาะว่าเขาหมดบ่าวบุญนำไปก็สิบอกว่าบ่มีไผแล้ว มีแต่อายมีแต่เอ้ยนกอ่าบ่เขายานหั่นว่าซั่นซะเนาะมาก็สิเอาโดนๆเอาแม่เสี่ยวคิมหั่นสาวคิมบ่แก้วหั่นมาเทื่อนึงเพราะเราก็เป็นคนเว้าอ่อนเว้าหวานอยู่เขาก็น่าจะบ่ย้านดอกเนาะคันผู้ใดเว้าแฮงเว้าทังแล้วมันไปแล้วเด้พวกโซนนี้นะยอมเลยอ่าฮู้นะสิเว้าเลยถือว่าโอเคถือว่าจะได้นำมาให้ได้แล้วก็จะบ่ให้เกิดแบบนี้อีกตึมสัญญาบ่บุญนำสัญญาจะบ่เกิดอีกแล้วไปพบกันใหม่ในคลิปต่อไปพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าติ๊กอาลงลีสบายดี
สบายดี
เอาบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
แม่เฒ่ามีบ๊ายบายเด้อ
บายสบายสบาย